สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับ เซนเติลนะครับผมมา cast เกม Killing Floor นะครับโอ้โหวันนี้ได้มาสดๆไม่ได้สดๆดิได้มานานแล้วนะเกม Steam นะครับผมก็ มาเล่นเลยดีกว่านะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเล่นเลยอ่ะ นี่อยู่ในดัน เวสต์ลอนดอนครับโหมด normal ครับ7 wave ครับ นะ กูเลือกอะไรมาเนี่ย ไอ้สัส เลือกคอมมานโดเหรอ ชิบหายแล้วล่ะนะครับมาบานเลยอ่ะ บานเลยอ่ะโอ้เซ็ตคิดเลย ดันเลยนี่เลยอ่ะ โอ เค
Watch out for me, boys.
นะครับตอนนี้ normal นะครับ ผมเดิน เดิน เดินเดินหนูไม่อยากเดินเข้าใกล้หนู โอ้โห มาเบยอ่ะ อ้วนสีโต พ่อค้าขายหมู ใจเย็นหนู เอาพี่ก่อน เฮ้ย อ้วนเดินไปไหนอ้วนอยู่นี่กูอยู่นี่อ้าวเฮ้ย ไม่ต้องเปลือง
We've nearly made it. Better get close to me.
ร้านอยู่ ไหนโอ้ โหร้านมันไกลมากเลยครับไปมาตามมาพี่ตามหนูมาพี่ นะครับโอ้นี่มีไข่ด้วยเอาเฮ้ยไม่มีไข่ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะเอ้าร้านอยู่นู่นเนี่ย ผมนึกว่าร้านอยู่นี่ เฮ้ย ร้านอยู่ไหนวะ โอ้โหร้านนู้นแน่เลยครับ ร้านใต้ดิน เจ็บแน่ ตามกูมาครับ เก็บไปร้านใต้ดินมา ปุ๊บ อยู่ไหนละ มันเดินเร็วมากครับเป็นแฟนคลับที่ดีมากครับ นะ เฮ้ยอ๋อ Berserker คุณว่า ไม่น่าเลยสัตว์ไม่รู้คอมมานโด มา Berserker กูลืมไป กูเอามีด ตัวปืนฟันอย่างเดียวเลย ตัวปืนฟันอย่างเดียวเลยเอ๊ะปืนฟันได้ด้วยวะ เปิดประตูก่อนมาหนูตามพี่มาหนู กูใช้ปืนยิง Berserker สายบู นะครับ
They're all dead. It's time to go shopping.
Berserker สายกลัวผีนะครับ500อ่ะ500อ่ะ ซื้ออะไรได้มั้งวะ คาตาน่ากูยังซื้อไม่ได้เลยอ่ะ ยังซื้อเกาะก่อนนะแล้วก็ซื้อแกเน็ตไป คาตาน่ายังซื้อไม่ได้ครับแค่นี้แหละฮะ เนี่ยกูลืมไปกูเป็น Berserker นะครับ Berserker เสือกเอาปืนยิงเขาอย่างเดียวเลยแม่ง ไปแคมป์ตรงนู้นเนี่ย นะ นะ normal นะครับ เวสต์ลอนดอนนะครับ เวสต์ลอนดอนนี่ น่าจะเป็นทางเชลซีนะครับ เอ้ยเวสต์ลอนดอนนี่มันเชลซีถูกแหละ นะครับเอ้ย นั้นดิแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอ้ย แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดิ นั่นแหละเวสต์ลอนดอนกับเชลซีครับ ในเป็ดมัน ถ้ายังใครยังไม่ลง patch นี่มันจะอัน นี้
Do a good job,
เป็ด เวสต์ลอนดอน
and I'll be waiting.
นะครับผม ฝนเหี้ย มาเบยอ่ะ
Hell, has he been out in the sun too long?
มันขาดไปเอ้ยแขนขาดไปใครมันยิงล็อกแมน ล็อกแมนปะวะไม่น่าใช่ล็อกแมน โอ้แฟนคลับกูมาเพียบเลย
I've moved so you catch me.
ตายห่าเลย
Oh crap, they hop too.
ครับ ลืมปิดประตู กูไม่มีลายเซ็นกูไม่เอาปากกามากูไม่เอาปากกามา ขวานเนี่ยมึงเอาไปก่อนได้ไหมเป็นที่ระลึกเลย โอ้ล็อกแมน ล็อกแมนเว้ย เจอล็อกแมนละอย่างนี้ต้องเข้าไปขอลายเซ็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยถือว่า
You nearly made it. Better get close to me.
โอ้ล็อกแมนล็อกแมน จำท่าล็อกแมนกันเลย ล็อกแมนอยากเป็นล็อกแมนเหรอ ตามกูมาหนูเอ้ย แมงมุมมันวิ่งกลับ ไปร้านก่อน สองตัวตามมาหนู Berserker เป็นสายที่วิ่งเร็วแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูเด็ก นี่เรียกว่าอันอื่นนะฮะ นะครับแมงมุม อ้าวตายเองเฉยเลย ใครตายวะไม่ใช่แมงมุม ไม่ใช่ sharpshooter ยิงไม่แม่นเลยครับ ตายแล้ว เก็บกระสุน ไม่ต้องซื้อ
Come and get 'em. Lovely big guns.
ขอให้ซื้อคาตาน่าได้ครับกูจะเป็นบุญมากครับคาตาน่าเยี่ย คาตาน่ากูมาแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้วเฮ้ยชุดเกราะ เยี่ยม เลือดไปหน่อย คาตาน่ากูมาแล้วครับ นะฮะคาตาน่าผมมาแล้วนะฮะ สายนี้ มาเบยอะ ไม่กลัวอะไรเบย เฮ้ยโหปืน เก็บดีไหมวะ Berserker เก็บแม่งเลย เดี๋ยวเขาโยนทิ้งนะครับ เพราะคาตาน่านี่ถือว่าผมชอบสุดแล้วไม่ต้องซื้ออะไรแล้วต่อจากนี้ครับ Berserker เนี่ย เก็บไว้ดีสุดแล้วครับ เดี๋ยวแม่งมากันเยอะแฟนคลับเยอะฮะ ช่วงนี้ แฟนคลับให้ตลอดเลยครับไม่ต้องขับรถ เองอุ้ย
They're guns, boys. You know what to do with them.
โบ๊ะมาครับเสียงอย่างนี้ เอ้ยแฟนคลับแม่งชอบปีนป่ายด้วยครับแถวเนี้ย เรา เอื้อ โอ้โห แฟนคลับตัวยงกรีดมาแต่ไกล โอ้โหแฟนคลับตัวยงอ่ะแฟนคลับตัวยงเลยอ่ะ
Watch out for me, boys.
โอ้เลือดกูลดเลยเลือดกูลดเลยอ่ะนี่เป็นแฟนคลับยังไง แฟนคลับตัวยงเลยเมื่อกี้ครับกรีดใส่หัวกูเต็มๆเลยครับตายเพราะแม่งมาหลายรอบแล้ว เมื่อกี้เล่นกับคุณเอ็มนะครับที่เขามา featuring อันนี้ให้นะ โอ้โอ้เรื่อยเรื่อยเมาส์กดไม่ติดวะ โอ้โอ้โอ้โหมาเยอะอย่างนี้มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะมาเยอะมาเยอะ มาเยอะเลยละ แม่ มาเซิร์ฟเวอร์ต่อ ใส่ตัวเอง โอ้โหเฮ้ยมาเยอะเฮ้ยเพิ่ง wave 3เองนะเว้ยอย่า ว่ากระตุกครับ ค้างเลยด้วยเมื่อกี้ มาเยอะ มาเยอะ เฮ้ยใจเย็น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  เกาะกูหมดแล้วเฮ้ย สู้ดีครับ ขอเลือดก่อนเฮ้ย อุ้ย ล็อกแมนล็อกแมน ล็อกแมนเล่นกูแล้วครับ มากูบูแล้วมึงตานี้ โอ้อะไรอีกวะ
We've nearly made it. Better get close to me.
ต้องรอดต้องรอดต้องรอดกูต้องรอดล็อกแมนมึงตายเถอะล็อกแมน เออตายห่า กูไม่รอดแล้วฮะ
They're all dead. It's time to go shopping.
โอ้ร้านอยู่ไกลด้วยเว้ย ไม่เป็นไรครับวิ่งเร็วครับ ร้านไม่ไกลหรอกนะฮะ ตายแล้วเมื่อกี้ ปืนเฮียนี่มันไม่ได้เรื่องเลยครับ สายนี้ไม่ได้เรื่องเลยครับปืน ซื้อเกาะเลยอ่ะ หมดฮะ ซื้อเกาะเลยอ่ะกูก็มีระเบิดนี่มันไม่ปาเลยวะ ซื้อเกาะเลยไม่มีอะไรซื้อแล้วฮะ หมดแล้วครับ ซื้อกระสุนเพิ่มเดียว เลยต้องใช้อ้าว เดี๋ยว โอเค มา ไม่ซื้อละฮะกระสุน
That's some good stuff I sold you.
3 2 ตัวก็มากันแล้ว
Put it to good use.
กระสุนนี่ไงมีเก็บอยู่ เปล่าซ้ำหมด ถือว่ากูได้ยิน โอ้โหล็อกแมนมึงใช่ล็อกแมนป่ะวะ ล็อกแมนอย่างนี้ครับล็อกแมนล็อกแมนอะ ล็อกแมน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  ล็อกแมนก่อนเลย เก็บแล้ว ก่อนเลย
I'm moving.
เฮ้ยมึงอะ
See you when you've got the job done.
อะไรกูเห็น ฟันหัวขาด ฟันหัวขาด แขนขาดขาขาด ไอ้ขอทานตัวมึง ฟันแขนขาด เอื้อ แหลกว่ะครับท่านผู้ชม แหลกมากครับการเล่น killing floor นะ เออ เออ อยู่สักกี่ wave กันเลย มาใกล้ๆเองฟันเลยฟันโอ้โอ้หายตัวหายตัว หายอีกแล้ว มึงว่ามันเป็นอะไรหายตัวอย่างนี้ เป็น ชาย ตึกอะ
Lots of lovely guns just waiting for you.
โอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยอ้วน อ้วนตามมาอ้วน ตามมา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  มาสิ เดิน ตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปเลี้ยงหนม เร็ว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  โชว์ความแม่นของปืนนี้นะครับ ไม่ตายเลย ไม่ตายว่ะแม็กหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ใช่สายนี้ครับมันยิงไม่ตายอ่ะล้มแล้ว
The shop is open, boys. Come get me.
Come get me ซื้อกระสุนไปเพิ่มเลยอ่ะกระสุน ปืนที่นี่อ่ะซื้อไปด้วย นะครับ เกาะ ครบสูตรแล้ว ครบสุดแล้วอ่ะครบสุดแล้ว เออ ปิดประตูไว้ก่อน ปิดไม่ได้วะเออ เอา ปิดขังตัวเองไอ้เหี้ยเด็กเวร เออปิดไปไม่ต้องออกกลา ปิดให้แม่ง อันนี้ฮะ ปลอดภัยครับ ยูเอ็น คาตาน่า
It was fun having you all, but you're on your own for now.
กระสุนเต็ม
Oh, geez, that one's big.
นะฮะเดี๋ยวว่างๆผมจะไปแคสกับเพื่อนผมนะครับคุณเอ็มนะฮะ ที่เขามา อุ้ยล็อกแมน ล็อกแมนล็อกแมนล็อกแมนฟันคาตาน่าไป นะต่อหน้าครับล็อกแมนนะล็อกแมนก็ล็อกแมนเถอะล็อกแมนล็อกแมนก็ไม่ใช่ล็อกแมนนี่หว่า ไม่ใช่ล็อกแมนโทษโทษโทษครับไม่ใช่ล็อกแมนครับ โดนกลุ่มชาวล็อกนะฮะไม่ใช่ล็อกแมนครับตัวนี้ฮะ คาตาน่ามา ตัวเป็นตัวสมบัตินะ สมบัตินะล็อกแมนปะวะไม่ใช่ โอ้โห
Stay sharp.
โอ้โอ้ ใจเย็นหนูใจเย็นใจเย็น ได้ทุกคนครับได้ทุกคนเจออีกเฮียเนี่ยล็อกแมนตัวจริงเลย แหลกด้วยนะแหลกด้วย ล็อกแมนตัวจริงเลย ว่ากูตายเวฟ5นี่แหละ รู้คนเดียวห้าไม่ไหว โอ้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 ใจเย็นใจเย็น เฮียรอด กูเอาล็อกแมนกัน ล็อกแมนตายยังวะยังฮะไม่เล่น Sharpshooter นะมันไม่สะใจเลย เตอร์หน้าไม้เฮ้ยโอ้เกือบไป ตายไปครับ ร้านใต้ดินแล้วโอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้โหล็อกแมน ล็อกแมนเลย โดนกูฆ่าแน่วันนี้ ล็อกแมนเพื่อนมึงตายมาหลายศพแล้วนะ อย่าเอาเลื่อยเลื่อยเลื่อย ฟันฟันฟันวนรอบตัวโอ้ยใครอะไรไม่รู้มาเฮ้ย
Lots of lovely guns just waiting for you.
เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง ตายละ โอ้ยาโอ้ยแฟนคลับกูแฟนคลับ ตายเลยมึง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 เยี่ยม ร้านอยู่ไหน
They're all dead.
โอ้ร้านยัง
It's time to go shopping.
ไกล อะ ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อไม่ซื้อครับ เฮียนี่แหละไม่ซื้อแล้วฮะ ขี้เกียจเดินครับเข้าใจฮะ เข้าใจ ขี้เกียจเดินนะครับเข้าใจ เฮ้ย ขึ้นเดิมป่าวะ ขึ้นเดิม เขาจ้าเขาจ้า เขาจ้า เกียดเดินนะเขาจ้า
Shift your asses, guys. Time's getting short.
เข้าใจป่ะครับ กูขี้เกียจเดินโชคดีนะที่เป็น berserker มีมีดในประสงค์อยู่ฮะ มีดทองนะครับ ไม่ทองคาตาน่าธรรมดาครับ เกือบแล้วฮะ ฟันตู้โทรศัพท์เล่นกัน โทรหาแม่แม่อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแม่ อยากกลับบ้านแม่โอ้มาละ40ตัวเว็บนี้
It was fun having you all, but you're on your own for now.
เย่ มาเบยอ่ะใครจะมาก็มากูว่ากูตายเวฟนี้แน่โอ้ล็อกแมนอีกแล้วมึงพาเพื่อนมึงมาอีกแล้วครับล็อกแมน ล็อกแมน โอ้โห
Crap, she's ugly.
ฟันเวียนรอบเลยล็อกฟัน
Go somewhere else.
กูตายเวฟนี้แน่เลย กูลืมจริงเลย ใจเย็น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 ไม่เอาเอ้ยไม่ใช่ใจเย็นดิ คิด ตายห่าเลยเรียกผิดเรียกถูกตายห่าเลย ตายห่าเลยตายห่าเลย อ๋อ โดนลุมเต็มโต๊ะเลยครับ ไป นะครับก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับก็ ขอมีความสุขครับ จะมีทำไมวะเฮ้ยวันนี้หวยออกนี่มาสัตว์ ครับครับครับขอตัวไปดูหวยกันนะครับโอเคครับแค่นี้ครับ